ลมเพลมพัด
สูงคักพี่น้อง สวยสวยสวย
ลมอ่ะ
ถ้ามันยอดเขาแล้ว
ขึ้นข้างบนก่อนนะถ้าลงมาหน้า
บนเขานะคะบนเขา
เจอไหมเจอแมสแล้ว
เจอแล้วใช่ไหม
แมสตัวเอง
เจอแล้วใช่ไหม
ใช่อันที่แม่เอามาให้
เจอแล้วใช่ไหม รู้ว่าแม่มาแม่
เอาไว้เต็มที่นะครับ
ค่ะ
ฝนไม่ตกฟ้าไม่ร้องไม่ต้องห่วง
ไม่ต้องกลับ
ค่ะ
อุ้ยอ้วนมีของขายเยอะ
โอ้ยมีของขายด้วย
แยะเลย ไปจัดการเรา
นั่นไง
คือจัดการลูก
หาเรื่องเสียตังค์อยู่แล้วแม่
ร้านกาแฟตรงนี้วิวสวยนะ
ไหนงั้นเราก็ไปนั่งกินกาแฟก่อน
ถึงระเบียงกังหันเด้อพี่น้องสุภาลงไปเที่ยวชมนะจ้า รอสักครู่นะคะ จอดรถแป๊บหนึ่ง
อากาศดีไหม
เที่ยง20เลยค่ะ
ชอบรถตู้มากนะ
เอ้ย
น้องหญิง
ระเบียง
ตอนนี้อยู่ไหนคะน้องหญิง
ระเบียงกังหัน
สาวดูดอกไม้นะครับนู่นดอกไม้สวนดอกไม้เห็นไหม
นั่นแหละขึ้นไปถ่ายดอกไม้เลย
ดอก
โอ้สวยมากอ่ะ
เดิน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 เดี๋ยวค่อยมาดูของ
สัมภาระตัว
สวนดอกไม้จ้ะ
นะครับอย่า
พี่น้อง
ลืมนะเดินเที่ยวให้สบายๆนะผมมาแค่ของฝาก
เนี่ยน่ะที่มันมีที่รถชิงช้าน่ะ
สวยมาก
ที่รถชิงช้า
ระเบียงกังหันเด้อ
อยู่ไหนคะตอนนี้
ระเบียงกังหันค่ะ
ชิงช้านั่นน่ะ
ระเบียงกังหัน
ชิงช้าแล้วต้องไปเอาให้ได้
สวยมากเลยค่ะ ทุกคนเห็นบ่เนาะกังหันอยู่ไกลๆนะคะพี่น้องเอ้ยมาเที่ยวได้เลยจ้าพี่น้อง
เดี๋ยวจะพาไปเบิ้งสวนดอกไม้
ดอกไม้นะครับดอกไม้มีชิงช้าด้วย
ค่ะ
ไปต้องให้ได้ชิงช้ามาไม่ได้ชิงช้ามา
ของกับมีขายด้วยจ้าพี่น้องจ้า สวยงามอีหลีจ้ะพี่น้องจ้า
เป็นหมวกสวย
ฮะ
ไว้ใส่ถ่ายรูป
แล้วแต่เอาดิ
มาดูที่มีถูกใจ เอาไหม
แล้วแต่ตัว
บัวสีชมพูก็มีค่ะ ตอนละ100ค่ะ
เลี้ยงเลือกให้หน่อย
ใบไหน
เอาสิไหมโกไปติวไปเสร็จละ
ใบเท่าไหร่นะคะ
ใบละ100
อันนี้ปลาละ100อันนี้150ค่ะ
อ๋อ ตัวเอาใบละ100นะสวยดี
เอาใบละ100
สีชมพูอ่องก็มีค่ะ
เอามาลองกันไหม
อ่ะลองใส่ก่อนได้ไหมคะ
เข้าใจอะมาเข้าใจ
ฮะ งบหมดแล้วค่ะ ตัวสวยอยู่
นะ
เอาสีอะไร สีชมพู
ลูกก็มีนะใกล้ฝนตกนี่ก็ซื้อลูกกลับไปก็ได้ค่ะ
อันนี้ สวยไหมเอ้ย ไม่เอา เอาสีไม้ดีกว่า
สีไม้ใส่คือ
สีชมพู เอาสีชมพู
อันนี้อ่ะ
ไม่ใช่ สีชมพู อันนี้ เออ โอเค สวยอยู่
ใส่สวยเหรอ
หมวกอะสวย
หมวกก็สวยหน้าก็สวยนั่นแหละ
คนใส่สวยไหมจ๊ะแม่ค้าจ๋า
เออมือสวยก็สวย
<laughs>
นี่ค่ะ
อ่าสวยจริงๆด้วย
เนี่ยสวยจริงๆอ่ะ
นักท่องเที่ยวเยอะทุกวันไหนคะ
วันเสาร์อาทิตย์ค่ะ
อ๋อ
โอเค ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มาช่วยอุดหนุนป้านะ
อันนี้ทำเองเหรอคะ
นะคะ
อันเนี้ย
อันนี้ละมาค่ะ
อ๋อ สวยดีอะ
ตอนนี้ก็มีค่ะพวงกุญแจก็มีค่ะ
หนูไม่มีผมให้รัดจ้ะแม่ค้าจ๋า
พวงกุญแจค่ะ
ทำกุญแจ
พวงกุญแจก็มีค่ะ
อ๋อ จ้า ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
พี่น้องมาหาเลือกซื้อหากันได้เด้อพี่น้องจ้า มาเที่ยวก็มาเบิ่งได้เด้อจ้า กังหันลมอยู่แถวเขาค้อจ้ะพี่น้อง
เราไปสวนดอกไม้กันต่อ
กำลังจะพาพี่น้องไปชมสวนดอกไม้เด้อจ้าพี่น้องจ้า น้องหญิงเป็นไก่จ้ามื้อนี้
ตามไปเลยค่ะ
เดินเลยค่ะ เดินเลย เชิญค่ะ เชิญ
มันก็คือมีดอกไม้
เชฟมดสนใจแต่แนวกินอย่างเดียวนะพี่น้อง
เดี๋ยวไปย่างกันเดี๋ยวไปมาหา มีของให้ซื้อหลายค่ะพี่น้องหมวกค่ะ หญิงซื้อมาแล้วนะจ้าหมวก สะเทือนหนึ่งนะจ้าว่ามีขากล่อง ไปตามเชฟไปเลยค่ะ เชฟหิวแล้วค่ะ
พี่น้องจ้าตอนนี้หนูหิวจ้ะข้าวต้มก็เอาไปอยู่แล้วค่ะ
<laughs> ค่าชมคนละ10 บาท
ว่าอยู่ในตัง
เดี๋ยวจ่ายค่าเข้าชมกันค่ะ อ้าวโจกเอาอยู่ไหนนี่
วัดจก
<laughs> โจกเอาค่ะ สองคน
ต้องเขียนไหมคะ
เขียนก็ได้สแกนก็ได้ครับ
เขียนเอา
สองคนต่อคนหนึ่งนะคะ
ก่อนเข้าก็ต้องเขียนก่อนค่ะ ค่าเข้า10 บาท ค่าเข้า10 บาทนะคะ นี่คือจุดจ่ายตังค่ะ จ่ายไปแล้ว
ตัวเบอร์อะไรอ่ะ
061 โอ้ รับชิปไปเลย งามอีหลี สวย
สวยงามจ้ะ
สวยมาก
งามอีหลีจ้ะพี่น้องจ้ะ
มีทุกดอกเลยค่ะ
ให้น้องหญิงมั่ง
สวยไหม
สวยงามจ้า ตัวหันหน้ามาจะถ่ายรูปให้ ขออนุญาตถ่ายรูปด้วยจ้าพี่น้องแป๊บหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสอง ไป งามอีหลีจ้ะพี่น้องจ้า บรรยากาศมาเบิงได้ด้วยจ้า มาเที่ยวได้จ้า เขาค้อด้วยจ้าพี่น้อง
ลงไปเบิ่งดอกกันค่ะ
ใกล้ๆเขาค้อน่ะ เขาเอิ่นอิหยังกังหันลมบ่คะ พี่น้องเห็นบ่คะ มีทุกดอกอะค่ะ ว่าจะไหนคะลูกพี่ ลูกพี่ไปไหนมา
ก็เลาะแถวนี้แหละ
อู้ดอกกุหลาบ ดอกใหญ่มาก พี่น้องจ๋า ดอกใหญ่ดอกงามแห้งจ้ะดอกกุหลาบ โอ้โห เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่งข้างล่างนะคะ
นู่นนู่นไปโซนนู่น
โอ้สวยมากพี่น้อง
รีบถ่ายจะได้ ถ่ายรูป
พี่น้องจ้า
เธอถ่ายฉันอ้วนไหม
น้องหญิงหิวเข่าวละจ้าเชฟก็หิวละค่ะ
เราถ่ายรูปสวยแล้ว
ดอกอะไรเนี่ย สวยมากเลยเนี่ย
อันเนี้ยแต่ถ้าเป็นอย่าถามว่าดอกอะไรเนี่ยอันนี้คือดอกตอแหล
ดอกอะไรนะคะ พูดใหม่ค่ะ
อันนี้คือดอกตอแหลค่ะ แต่แล้วจริงๆเลยค่ะ
เชื่อค่ะ เชื่อเชื่อเชื่อไม่บอกก็เชื่อค่ะ
ความแรกอยู่ที่ไหนก็มาค่ะ
ใจกูนึกว่าเป็นคนอันนี้แหละเลอสอง
พี่น้อง
ถ่ายให้หน่อยอยู่นี่
คืองามแท้พี่น้อง มาเธอแรกเด้อจ้ะนี่หนูมาเธอแรกเด้อจ้ะ
เชฟพันนามาทางนี้นะ
งามอีหลีจ้ะบรรยากาศ
เอาเจ๊มา
พุ่นนะ น้องหญิงไป แอกทายพุ่น
โอเค
สวยค่ะมาเสือมาเบิ่งอุ้ยตรงไหนบังนะ
ไป พุ่นนะมือกล่องเพิ่น
มือกล้อง
สาวสวยประจำซอย
ไปถ่ายรูปโมกันดีกว่า
ลักขี้เดียด
อันหนึ่งสอง
กลับไปนี่ต้องให้ปัวซื้อโทรศัพท์
อันหนึ่งสอง ไม่ใช่มันหางหรอก มันอยากได้
ไปน้องหญิง ไป
มันมีคนอยู่ข้างนอก
พี่น้องดอกอย่างเนี้ยมาก หนูบูจัก
ดอกไม้ไว้เรา พี่ดอกข้างล่างงาม
พี่น้องยางดีๆเด้อค่ะ มันเป็นทางสั้นเด้อค่ะ พี่น้องยางบ่ดีนี่ มีสิทธิ์กิ่งได้เด้อค่ะ พี่น้อง น้องหญิงเด้อกิ่งเด้ อย่างดีๆเด้อจ้าน้องหญิง
เชฟ
คือดอกฟักเสียนผี
ถ่ายให้ด้วยมัน
น่ะ
คือต้นฟักเสียนผี
เนาะ หนึ่งสอง
ดอกผักเสียนนะ
ฟักเสียนผีแน่ๆ ก็ต้นใหญ่แท้
หนึ่งสองสาม ถ่ายให้เชฟหน่อยสิคะเชฟก็อยากถ่ายเหมือนกัน
นี่ดอกเสียน
เหรอ
นี่ดอกเสียนนี่
เราไม่เคย เห็นไหน
เดี๋ยวถ่ายให้เชฟก่อนค่ะ
เขาถ่ายแบบ
ฟาดงามค่ะค่ะ หนึ่งสองสาม ถ่ายรูปให้เชฟไปด้วยนะจ๊ะ
ถ่ายแล้วเหรอ
ถ่ายรูปให้เชฟด้วย ดมค่ะ
เจ๊มา เอามาจะถ่ายเลย
เชฟดมอะไรคะเชฟ
ไปดูฝั่งโน้นสวย
ไป
ตัวมาดูฝั่งนี้
ให้หน่อยเอาไหมสักรูป
ไม่ชอบดอกไม้ไม่ชอบถ่ายกับดอกไม้
<laughs> ตามเชฟไปเลยนะจ้า
พี่น้องจ้าฝั่งนี้สีสวยจ้ะ
ป้าดพี่น้องผู้ใดอยากถ่ายรูปมาเด้อจ้า
ฝั่งนี้จะเป็น <coughs> ถ่ายออกสีชมพูอ่อนๆ
จุดชมวิว จุดชมวิวกังหันนะจ้าพี่น้อง มันจะมีกังหันอยู่ข้างๆนะจ้า
สวยตัวไหนเขาหน่อย
มีของกินมีดอกไม้มีหมองให้ถ่ายรูปค่ะ ผู้ใดอยากถ่ายรูปเข้ามาเลยนะจ้า จุดถ่ายรูปเข้ามาคนละ10 บาทจ้าคนละ10 บาท ไม่แพงค่ะไม่แพง สวยค่ะเชฟ โอเค
เดี๋ยวอีกรูปหนึ่ง ตัวถ่ายทางยาว
3 2รอค่ะ ไปเดิน
โอเคไป
ยาวค่ะยาวเชฟ ตามเชฟไปเลยนะจ้า มีทุกดอกให้เลือกค่ะ
มีคนต้องการให้ถ่ายรูปให้พี่น้อง
ถ่ายรูปให้กันนะคนดอกไม้อ่ะสวยๆพอๆกันเลย
เป็นมือกล้องมือกล้อง เชฟตอนนี้เป็นมือกล้องแล้วค่ะ
เอาอีกรูปนึง
เดี๋ยวสิพาไปเบิ้งมุมพุ่นนะจ้า ไปดู
เน็ตไอดอลใช่เนี่ย กดแชร์ซื้อ เอาขึ้นนะ
งามคักงามคัก ป้าดทางนี้ดอกอย่างนั้นนี่คือดอกกระเจียวนะคะ ดอกกระเจียว ดอกกระเจียว อือหือ งามคัก
แล้วจะไปขึ้นชิงช้าแล้ว
ไป ไปเรื่อยๆ ตามคุณต้อยไปค่ะ <laughs> ไปขึ้นชิงช้ากันค่ะ ขึ้นชิงช้า นั่งชิงช้าพี่น้อง
อ๋อไม่ให้อยู่กลางให้วิวอยู่ พอแล้วลูกไม่เอาแล้วเขาจะกลับกันแล้ว เฮ้ยเรายังไม่ถ่ายกังหันลมให้เห็นกังหันลม
นู่นกังหันค่ะกังหัน
นั่งอย่างนี้มึงนั่งอย่างนี้
ถ่ายไหมพี่เล็ม
กังหันของจริง
อย่าไปตกมันดิ
ถ้าแม่ไม่ดูต้องจับมาแล้วก็เหวี่ยงเป็นคนเหวี่ยงเลยไปเล่นไป
เอานิ่งๆก่อน
ถ่ายรูปกันไปไหนหมดวะ
คนไทยยังไม่มา
มึงก็เล่นไปดิมันไม่ขาดหรอก
เด็กๆกำลังนั่งชิงช้าค่ะ เด็กเสื้อแดงค่ะ <laughs> เด็กเสื้อแดงเล่นชิงช้า
ขอบคุณนะคะ มีความสุขที่สุด ที่ได้มา
ขึ้นเองอ่ะ
สุดยอดเลย
เก่งมากเลยค่ะ
แม่กับลูก แม่ลูกแม่ลูก เรียบร้อย แม่ลูก
ว่าเก่งมากขึ้นเอง
งามอีหลี อือหือ
เฮ้ยอันนู้นก็สวยว่ะที่เอียดอ่ะ
ไปลงไปดู
เราต้องลงไปดูทุก
ลงไปดูทุกมุม
เราต้องไปถ่ายทุกมุม
ลงไปดูทุกมุม
มาลงมาสองคน
กังหันไกลไปอ่ะ
ต้องซูม มาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อมาเที่ยว มีที่กินกาแฟนำเด้อจ้า งามคัก
หาอะไรแล้วกูไปไม่เป็นทางเลยเป็นหัวแล้วเนี่ย
แป๊บนึงครับ
<laughs> เล่นชิงช้ากันแล้วเด็กๆ โซเฟอร์นะคะโซเฟอร์กับเมีย <laughs> เล่นชิงช้ากันแล้ว นั่นแม่กับลูกนั่นแม่กับลูกค่ะ พุ่นมองไอ้ขึ้นไปแม่ไปถ่ายรูปแม่
ไม่ได้ต้องซื้อกาแฟ ซื้อกาแฟแล้วค่อย
อ๋อ ต้องกินกาแฟ ต้องอุดหนุนกาแฟก่อนมันมา มีเป็นกระสุ่มกระสุ่มเลยค่ะพี่น้อง
ขึ้นไปนั่งก็ได้ ฮะถ้าไม่ขึ้นไปนั่งก็ตาวเสียงเลยจะเอาไงต่อ
สวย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 
บนนู้นหรือว่า
สวยมาก สวยมากสวยมาก
กินกาแฟปุ๊บ
ฮะ
มาถ่ายรูปมาถ่ายรูปหมู
มาถ่ายรูปหมูลงมาข้างล่าง
ยายเล่นจิงจาละ กังหันใหญ่กังหันใหญ่
เอาร้องเพลงชาติแนวไหน
นั่งคาบนั่งคาบ <laughs>
นั่งบ่เป็นเลยนั่งโคตรยาก
เฮ้ยเขาเรียกใครหมูก่อนมาเร็ว
แม่งมาถ่ายหมู ตอนนี้กำลังสิถ่ายรูปหมูค่ะ
อุ้มมันขึ้นเลย หนูไม่ไหว อุ้มไม่ได้
หนู
เริ่มร้อนแล้ว
อยู่ข้างหน้าเขาก็เห็น เปลี่ยนหมวกจำไม่ได้
<laughs> กังหันค่ะกังหัน
เท่าไหร่หมวก
ร้อยเดียว ร้อยเดียวร้อยเดียว
พี่น้องจ๋าหิวข้าวไปกินข้าวกันเลยจ้ะพี่น้องถ่ายรูปเสร็จแล้วค่ะได้ประมาณ 2,000 กว่ารูป
<laughs> หลายแต่
ที่ได้แอน 2,000 กว่ารูปนี่หักออกละเหลือประมาณ10 รูปค่ะ
<laughs> 10 รูป
อันเริ่มเลย
10 รูปนะหลายเกินละ
ไม่ใช่หมายถึงว่าถ่ายได้ 2,000 กว่ารูปอ่ะแต่บ้านที่คัดเสียเหลือ10 รูป
บอ ฮะ ฮะ
มานี่ หัวเร็ว
ว่าอะไรหรือ
มาถ่ายให้หน่อย
ไปเข้าห้องน้ำกันเถอะ ไปเข้าห้องน้ำ
เดินสิคะเดิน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  ขนมก็มีได้จ้ะพี่น้องลูกออกลูกอม มาหาซื้อได้ได้จ้าพี่น้องจ้า
ซื้อได้ค่ะซื้อได้ดูได้จ้า
จับได้ไหมคะ
ลูกพับก็มีนะคะ เดี๋ยวร้านขอบหวานเลยค่ะ
เฮ้ยเมลอนอร่อยมาก
ขาชิมค่ะคนนี้
ไปกินโตเกียวห้องทองกัน
ไปลงไปก็กินข้าว
ฮะชั่วโมงนึง เอาไปกินรองท้อง
ปรึกษากันอยู่จ้ะพี่น้องจ้าว่าจะกินข้าวกันอยู่ไส
ไอ้คิงคองไม่แวะแล้ว คิงคองมันก็มีแค่นี้ค่าข้าว40 บาทถ่ายคุณฟ้า
ไป
เราใช้เวลาเท่าไหร่
ไม่ได้มาครบยังไง
ยัง อยู่ข้างบน
ตัวไปซื้อโตเกียวกินก่อนก็ได้นี่ ได้อะไรมาคะ
แอบเนี่ย
โตเกียวค่ะ
กินด้วยค่ะ
ต้องหันแอบเนี่ย
เชฟหิว
ถึงญี่ปุ่นแล้วค่ะ ไป
งามแห้งจ้ะพี่น้องจ้า น้องหญิงไปไหนเข้าห้องน้ำเหรอ ไปถ่ายรูปจ้ะพี่น้องจ้า ดอกไม้ก็สวยจ้ะ เดินก่อนเลยค่ะลูกพี่ มือขวาค่ะมือขวา มีเต็นท์นำด้วยจ้ะพี่น้องจ้า บรรยากาศดีแห้งพี่น้องได้มานอนเต็นท์อยู่นี่ คงจะดีจ้ะพี่น้อง เห็นบรรยากาศอย่างสวยอะจ้ะ ข้างบนน่ะก็จะเป็นจุด หมองดอกไม้ที่ว่าหนูขึ้นไปแล้วจ้ะพี่น้อง ตอนนี้ลงมาแล้วจ้ะพี่น้องจ้า บอกเลยว่าฟิน เป็นครั้งแรกที่ประทับใจมากที่สุดนะจ๊ะ บรรยากาศดีวิวสวยจ้ะพี่น้อง บรรยากาศดีจ้ะฟิน มาครั้งแรกเป็นครั้งแรกที่ประทับใจมากที่สุดจ้ะพี่น้อง หนูบอกเลยว่าฟินอีหลีพี่น้องคันใดนอนเต้นบางนี้นี่ พี่น้องบางที่ละเต้นคันใดนอนเต้นบางนี้ยิ่งฟินพี่น้องจ๋า ตื่นเช้ามานี่เห็นบรรยากาศดีจ้ะพี่น้อง บอกเลยว่าหนูจะกลับมาอีกรอบนึง เพราะว่าหนู มักบรรยากาศแบบนี้ค่ะพี่น้องจ๋า
หมองใดบอกพี่น้องนะ
อยู่ที่ ระเบียงกังหันจ้ะพี่น้อง ใกล้ๆแถวเขาค้อจ้ะพี่น้องจ๋า 360 องศาเห็นทุกทิศนะจ๊ะทุกคน งามแห้งจ้ะพี่น้อง ใส่น้องหญิงไปใส่มา บอกพี่น้องเนี่ย
ไปเข้าห้องน้ำค่ะ เพิ่งมาจ้ะ
เหรอคะ บอกคะ หมวกขึ้นใหญ่กว่าหนาแท้คะ
<laughs> เชฟเป็นคนเลือกให้ไหม
แม่นบ่คะ
ค่ะ
มื้อนี้คือแต่งตัวงามแต่คะ
เชฟรอเนาะก็เลยต้องแต่งตัวงาม
<laughs> อย่าบอกอะไรพี่น้องเราอย่าหาก
กำลังกินโตเกียวมาอิ่มๆ
พี่น้องจ๋างามงาม
<laughs> มาพี่มาพี่ย่างมาพี่
อะไรคะคือมาพี่มาพี่คืออะไร
มาทางนี้ค่ะมาทางนี้
<laughs> พี่น้องบอกหยอกซื้อเลยจ้ะพี่น้อง
<laughs> ต้องแปลให้ด้วย
เป็นไงคะสวย
น่ารักไหม
ยืนตรงนั้นล่ะค่ะ พี่น้องขออนุญาตถ่ายรูปก่อนได้จ้ะ หนึ่งสอง ปวดเยี่ยวบ่คะยืนธรรมดาเป็นบ่คะ
ปวดเยี่ยวค่ะ
เอออย่างนั้นแหละหนึ่งสอง โอเคไป เดี๋ยวปัญหาโดนพี่น้องจ้า เดี๋ยวจะไป ผาซ่อนแก้วอีก
มีเต้นพร้อมจ้ะพี่น้อง
ผาซ่อนแก้วว่าเฮ้ย
เพิ่นให้เบิ่งได้บ่คะ
เป็นยังคะ เบิ่งลาดล่าไหวบ่คะเดี๋ยวจะได้กลับมานอน
อยากเบิ่งข้างใน
รอบหน้าบ่คะ
อันนี้เต้นตัวอย่างนะพี่น้อง โอ้เป็นตานอนอยู่จ้ะ แก้วเลยค่ะ
แก้วเลยจ้ะพี่น้อง
แก้ว
เป็นตานอนอยู่จ้ะพี่น้องจ้ะ
เป็นตานอนอยู่จ้า
บอกพี่น้องแน่ว่าจะไปไสต่อ น้องหญิงบอกพี่น้องแน่ค่ะ ว่าจะไปไสต่อ
วัดผาซ่อนแก้วนะจ้า
ไปเจอกันอยู่พุ่นนะจ้ะพี่น้องจ้า
จ้าเจอกันที่โน่นฟังพุ่นก็สิเป็น ดอกไม้นะจ้ะพี่น้อง ดอกไม้สวนดอกไม้ที่พาขึ้นไปล่ะจ้า เมืองนี้ก็ผู้ใดนอนเต็นท์ตื่นขึ้นมาก็สิเห็นวิวจ้ะงามคักค่ะ สวยงามค่ะพี่น้อง
โอเคปะ
ไปค่ะไปขึ้นรถค่ะเดี๋ยวไปวัดผาซ่อนแก้วกันเลยจ้า
เพิ่นพาโดนแล้ว โอเคค่ะ